สวัสดีครับ สวัสดีครับผมครับ ผมต่าย เอ็ม ซี เก้าเก้าเก้า ลำลูกกาคลองเจ็ดปทุมธานี วันนี้รถเข้ามาใหม่ๆ รถสวยๆ ใหม่น้อยๆ ที่สำคัญเกียร์ออโตเมติกครับพี่ ใครที่ชื่นชอบหรือมองหาอยู่กับเจ้า ISUZU D-MAX ตัวนี้สุดจริงๆพี่ เดี๋ยวเราไปชมรอบคัน ชมภายในห้องเครื่องห้องโดยสารที่สำคัญเกียร์ออโตเมติกวิ่งมาเพียงแค่ สามหมื่นหนึ่งพัน โลครับผม เชิญครับ เจ้า ISUZU D-MAX สีขาวนะครับ Space Cab นะครับ ดี ดี ไอ เกรด S นะครับ ตัวนี้ เอ บี เอส Airbag พร้อมเกียร์ออโต้ ปีจดทะเบียน สองพันยี่สิบเอ็ด รถสวยๆ มาแต่งชุดแต่งมาเลยนะครับ แบบนี้เลยครับ ล้อยางลงมาเรียบร้อย สวยสดงดงามจริงๆ เอาไปใช้ไม่ผิดหวัง เอาไปขี่ต่างจังหวัดก็ไม่ผิดหวังนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้สูงอายุหรือเด็กๆที่ชอบความสะดวกสบายในเกียร์ออโตเมติก สามหมื่นหนึ่งพัน โลการันตีการใช้งานได้สบายๆ สวยๆ นะครับ เครื่องเกียร์กล่องรับประกันได้อยู่แล้วกับ เอ็ม ซี เก้าเก้าเก้า ปีจดทะเบียน สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ซึ่งราคาจำหน่ายเราเปิดไม่แพงด้วย เราเปิดกันอยู่เพียงแค่ ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทพี่ ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทกับเจ้า ISUZU D-MAX S นะครับ เกียร์ออโต้ ตัวแคป ตัวเตี้ย ตัวมาตรฐานเลยนะครับ ตัวนี้สวยๆ เลขไมล์ สามหมื่นหนึ่งพัน โล ราคาจำหน่ายหน้าเต็นท์ ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท เรทผ่อน หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท กรณีนี้คือฟรีดาวน์จัดเต็มนะครับ เพราะฉะนั้นพี่อยากเป็นเจ้าของติดต่อต่ายได้ที่ เอ็ม ซี เก้าเก้าเก้า นะครับ เปิดทุกวัน แปดโมงเช้าปิด หกโมงเย็น หรือไม่สะดวกมา สะดวกโทรก็เบอร์โทรต่ายนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า ห้า หก หนึ่ง ศูนย์ สาม หก ครับ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า ห้า หก หนึ่ง ศูนย์ สาม หก เบอร์นี้พี่สามารถแอดไลน์เพิ่มเพื่อนติดต่อสอบถามปรึกษาเรื่องรถยนต์มือสองกับต่ายได้เลยนะครับ มา ห้องเครื่อง ต่ายพยายามทำให้พี่ดูทุกอย่างนะครับ เนี่ยแหละห้องเครื่องของเจ้า ISUZU D-MAX นะครับ เนี่ยแหละกับเครื่อง Blue Power หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซี เนาะ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า เนี่ยแหละครับ เอ บี เอส Airbag มีเต็มนะครับ คันหน้าสวย เพจอยู่ครบนะครับ แผ่นต่างๆ น็อตต่างๆ จุดไม้อาร์คต่างๆ ไม่มีสะดุดนะครับ รถจมน้ำไฟไหม้อะไรอย่างนี้เราไม่นำเข้ามาจำหน่ายโดยเด็ดขาดนะครับ เพราะฉะนั้นรถที่ออกจาก เอ็ม ซี เก้าเก้าเก้า แต่ละคันเราการันตีหลังการขายได้แน่นอนนะครับพี่นะ ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท จัดเต็มฟรีดาวน์ เครดิตดีฟรีดาวน์อีกต่างหากนะครับนะ ได้ทุกอย่างได้ดอกเบี้ยพิเศษด้วยชั่วโมงนี้ และที่สำคัญรถใหม่น้อยๆ ปีใหม่ๆแบบนี้ สองพันยี่สิบเอ็ด ไมล์ สามหมื่นหนึ่งพัน โลเกียร์ออโตเมติก ภายในสวยมากนะครับนะ ภายในเบาะผ้าสีดำสวยๆ เกียร์ เครื่องเล่น เครื่องเสียง แอร์ วิทยุ ทุกอย่าง แอร์เย็นเพลงเพราะรับประกันคุณภาพได้นะครับ กระจกไฟฟ้าปรับไฟฟ้า เนี่ยแหละครับ รถสวยแบบนี้จอดอยู่ที่ เอ็ม ซี เก้าเก้าเก้า เท่านั้นนะครับ และเรามีรถอยู่จริง เพราะฉะนั้นพี่มาอยากได้เกียร์ออโต้กับเจ้า ISUZU D-MAX คันนี้รับรองไม่ผิดหวังปี สองพันยี่สิบเอ็ด ราคาจำหน่าย ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท มี อยากจะสอบถามอะไรโทรเข้าหาต่ายโดยตรงที่ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า ห้า หก หนึ่ง ศูนย์ สาม หก ครับ แอดไลน์เพื่อนๆได้เลย วันนี้ฝากเจ้า ISUZU D-MAX เกียร์ออโต้คันนี้ไว้ให้พี่ๆเลือก พี่ใช่ พี่ชอบ พี่เข้ามา เอ็ม ซี เก้าเก้า เปิดทุกวัน แปดโมงเช้าปิด หกโมงเย็นครับผม สวัสดีครับ